สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เรามารู้จัก ความโง่เขลาเบาปัญญา3ประเภทในพระวจนะของพระเจ้าครับเมื่อเราอ่านพระคำสุภาษิตหรือพระธรรมปัญญาจารย์ เราจะเห็นนะครับว่า พระธรรมสุภาษิตและปัญญาจารย์นั้นสอนให้เราฉลาด และเรารู้ว่าสติปัญญานั้นทำให้คนฉลาด แต่บ่อเกิดของสติปัญญานั้นมาจากไหนครับ บ่อเกิดของสติปัญญานั้นมาจากความยำเกรงพระเจ้า แต่เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าหรือใครก็ตามที่ยำเกรงพระเจ้าโดยที่เขานั้นรู้จักพระเจ้าว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์ทรงสัพพัญญูเป็นบ่อเกิดของสติปัญญาเขารู้จักยำเกรงพระเจ้าเขาขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เขาก็ได้ครับ ทีนี้ความยำเกรงพระเจ้า มีที่มาครับ ถ้าถอยกลับไปที่มาของความยำเกรงพระเจ้าก็คือว่าคนคนนั้นต้องมีใจถ่อม แต่ยอมรับว่า เรานั้นเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญา นะครับเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร เราก็สามารถที่จะทูลขอ ด้วยความยำเกรงพระเจ้าขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพื่อให้เราเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีปัญญา เพราะฉะนั้น ทุกคนรวมทั้งผมด้วยนะครับ ก็อาจจะจัดอยู่ใน1ใน3ประเภท ของคนที่เบาปัญญาก็ได้ เรามาดูกันนะครับว่าพวกเบาปัญญานั้นมีกี่อย่างพวกเรานี่แหละครับ อย่างแรกครับเราเรียกว่าคนโง่ ภาษาอังกฤษใช้ว่า simple simple S I M P L E ครับ ภาษาฮีบรูเรียกคนนี้ว่า petty petty นะครับลักษณะเด่นของคนโง่หรือลักษณะประจำ คนประเภทนี้คนเบาปัญญาประเภทคนโง่นี้นะครับ เขาเป็นคนที่ขาดการแยกแยะ แยกแยะไม่ออกครับว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรใช่อะไรไม่ใช่ เพราะอาจจะขาดความรู้ หรือว่าถูกสอนมาในวัฒนธรรมที่ ไม่ค่อยแยกแยะ ไม่รู้ดีรู้ชั่ว ง่ายต่อการถูกหลอกครับคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนเบาปัญญาประเภทแรกก็คือพวก simple หรือคนโง่ เขา ฟังใครก็ได้เชื่อไปหมด แต่ ยกเว้นอยู่ก็คือว่าไม่ฟังเสียงของปัญญา ไม่ฟังพระวจนะของพระเจ้าไม่อ่านไม่เรียน ห่างเหินจากพระคัมภีร์ นั่นแหละครับคือคนโง่เขลาเบาปัญญา เบาปัญญาประเภทแรกคือคนโง่นะครับ ประเภทที่สองครับ คนที่ชอบเยาะเย้ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า scoffer นะครับคนที่ชอบเยาะเย้ย คนที่ชอบเยาะเย้ยนั้นพื้นฐานเขาเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ยโสโอหัง ภาษาฮีบรูเรียกคนเบาปัญญาประเภทชอบเยาะเย้ยว่าเล็ เล็ ก็คือพวกนี้หยิ่งยโสโอหังครับ เยาะเย้ย ชอบดูถูกคนอื่น ฉันเก่งกว่า ฉันฉลาดกว่า พวกแกไม่รู้เรื่อง อันนี้คือเขากำลังหลอกตัวเองครับ เขาเป็น คนโง่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองโง่ แล้วก็คิดว่าตัวเองฉลาด นะเขาก็จะมีสภาพของการชอบบลัฟคนอื่น การชอบบอกว่าผมรู้หมดแล้ว การที่จะบอกว่า คุณน่ะไม่รู้ แต่ผมรู้มากกว่าคุณ นั่นคือเป็นพวกที่ชอบเยาะเย้ย เวลาที่ทำอะไร นะครับ เขาก็จะมาบลัฟคนอื่นเสมอ คนพวกนี้ครับ เขาไม่รู้ความจริง เขาดูหมิ่นความจริง ต่อต้านคำเตือนครับ ไม่มีใครเตือนได้ รู้หมดครับ เก่งทุกเรื่อง ไม่มีใครเก่งเกินแล้ว คนพวกนี้แหละครับ scoffer ครับ คนเบาปัญญาประเภท scoffer เบาปัญญา แบบ คนชอบเยาะเย้ย ประเภทที่3ครับ คนเขลา ภาษาอังกฤษใช้ว่า fool นะครับ ที่เราบอกว่า foolish foolish นี่แหละครับ F O O L fool คนเขลา ภาษาฮีบรูเรียก kesil kesil ลักษณะของคนพวกนี้คือดื้อดึงครับ ดื้อดึง พวกคนดื้อรั้นดันทุรังครับ เพราะฉะนั้นเขามักจะใช้อารมณ์ มากกว่าสติ emotion นะครับ ครอบครอง reasoning emotion หรืออารมณ์ความรู้สึกนั้นอยู่เหนือความคิดการตัดสินใจการมีสติ ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลครับ ใช้อารมณ์นำ คนพวกนี้นะครับ ก็ดื้อเพราะว่าเขามีความดื้อเป็นทุนอยู่แล้ว เวลาใครเตือนอะไรไม่ฟังครับ ใครเตือนอะไรดื้อใครเตือนอะไรก็รู้สึกว่า คนอื่นนั้นชอบมาทำให้เขานั้นเสียหน้า เขารู้สึกรังเกียจไม่ชอบเลย ชอบให้คนชื่นชมยกยอปอปั้น แสวงหาการยอมรับจอมปลอมที่คนอื่นจะให้ เพราะว่าต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคนที่โง่เขลาพวกนี้ คนพวกนี้นะครับ คุณสอนความจริงไปเถอะ แต่เขาก็รู้ครับ แต่ไม่ยอมเปลี่ยนเพราะเขาดื้อบอกให้ปรับเปลี่ยน พัฒนาตัวเองพัฒนาแบบนี้นะ เขาบอกว่าเขาจะพัฒนาแบบนั้นแบบของฉัน เขาไม่ฟังเสียงตักเตือน เขาไม่ฟังความหวังดี คนที่จริงใจบอกความจริงกับเขา แม้ว่าเขาจะรู้ความจริงแต่ก็ปฏิเสธที่จะเปลี่ยน พวกนี้ดื้อ รั้นครับ ดื้อด้าน แล้วก็ดันทุรัง พี่น้องครับคำถามก็คือว่าพวกเราเคยเป็นแบบไหนครับ โปรดอย่าลืมนะครับว่าคนโง่ไม่รู้คนเขลารู้แต่ไม่ทำคนเยาะเย้ยรู้และหัวเราะเยาะผู้ที่ทำโปรดฟังกันนะครับคนโง่ไม่รู้คนเขลารู้แต่ไม่ทำคนเยาะเย้ยรู้แต่หัวเราะเยาะคนอื่นตัวเองก็ไม่ทำต่อไปนี้คือกรรมวิธีที่จะทำเพื่อให้พ้นจากความโง่เขลาเบาปัญญาทั้ง3ประเภทครับ ประการแรกคือ เริ่มต้นด้วยความยำเกรงพระเจ้า สุภาษิตบทที่1ข้อที่7ความยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ ความยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ใช่แค่เชื่อว่ามีพระเจ้าแต่เกรงกลัวพระองค์มากจนกระทั่งเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนการใช้ชีวิต พี่น้องครับเราเกรงกลัวพระเจ้ามากพอไหม ที่เราจะเปลี่ยนวิธีคิดและการใช้ชีวิตของเรา เราต้องสอนลูกหลานและผู้เชื่อใหม่นะครับ ให้เชื่อมโยงคำสอน หรือ ความคิดของเราเนี่ยโน้มนำไปหาพระเจ้าครับ เป้าหมายของเราก็คือทำให้พระเจ้าพอพระทัยและถวายเกียรติพระเจ้า ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของโลกนี้ หรือการที่เราต้องการการยอมรับ หรือการที่เรามีตัวเองเป็น center มีตัวเองเป็นศูนย์กลางพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง นี่คือประการแรกครับเริ่มต้นด้วยความยำเกรงพระเจ้าประการที่สองก็คือว่า เราต้องมีใจฝักใฝ่มีหูที่ฟังคำตักเตือนมีใจที่รักการเตือนสติครับ สุภาษิตบทที่12ข้อ1บอกว่า คนผู้ที่รักคำเตือนนั้นก็เป็นคนฉลาด สุภาษิตบทที่13ข้อ13บอกว่าอย่าดูหมิ่นคำสั่งสอน พี่น้องครับพวก scoffer นะครับชอบดูหมิ่นคำสั่งสอน มักจะบอกว่าตัวเองนั้นรู้เรื่องหมดแล้วหลับตาก็รู้หมด ไม่ต้องพูดให้ผมฟังมาก ผมรู้หมดแล้ว เราต้องเปลี่ยนทัศนคติแบบนี้ครับ หลายๆคนนะครับ ด้วยความจริงใจด้วยความรักก็เข้าไปเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีๆ แต่คนพวกนี้ไม่เอา ต้องเปลี่ยนใจครับเปลี่ยนทัศนคติ ที่มีต่อคำติเตียน อย่ารู้สึกด้อยค่าเวลาที่คนอื่นนั้นติเราด้วยความหวังดีติเพื่อก่อ เราต้องเปลี่ยนความรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง ในเดียวกันนะครับเราต้องฝึกที่จะฟังคนที่ขัดแย้งกับเรา คนที่บางครั้งอาจจะต่อว่าเรา ในคำต่อว่าบ้างในคำ เขาเรียกว่า correction ก็คือว่าการแก้ไขสิ่งผิด นะครับเราต้องเปิดหู เพื่อที่จะเปิดใจครับ แล้วเราต้องกลั่นกรองอย่างคนที่มีวุฒิภาวะ และสิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องสร้างวัฒนธรรมในคริสตจักรของเราในบ้านของเรา ที่เราจะพูดความจริงด้วยใจรักหรือพูดตรงๆ straightforward นะครับ with love ก็คือพูดความจริงพูดตรงๆด้วยความรักไม่ต้องอ้อมค้อมครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นคุณไม่ใช่เป็นโทษ สำหรับคนที่มีสติปัญญานะครับเขาจะเก็บเรื่องราวต่างๆนี้และเข้าไปย่อย ใส่ไว้ในใจครับเข้าไปภาวนาเข้าไปคิด ประการที่3ครับ เราต้องมีท่าทีในการใฝ่หาปัญญาและความเข้าใจในความรู้จริง สุภาษิตบทที่2ข้อที่1ข้อที่6เราสามารถที่จะไปดูได้นะครับ ในพระคัมภีร์ ได้กล่าวว่าลูกเอ๋ย ถ้าเจ้ารับถ้อยคำของเราไว้เอาใจใส่ในการทำความเข้าใจ พระเจ้าจะทรงประทานสติปัญญาให้กับเจ้า พี่น้องครับ การที่เรามีจิตใจในการใฝ่หาปัญญานั้นเกิดจากการที่เราพร้อมที่จะเชื่อฟังและมีความศรัทธาในถ้อยคำของพระเจ้าเอาใจใส่ในถ้อยคำของพระเจ้าเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า เพื่อที่จะเข้าใจครับเข้าใจอะไรเข้าใจชีวิต เข้าใจว่าเราจะมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตดำรงอยู่ในโลกนี้อย่างเป็นลูกของพระเจ้าอย่างสมภาคภูมิได้ยังไง พระเจ้าก็จะประทานสติปัญญานี้ที่มีคุณค่าสูงมากเป็นสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนให้กับเราครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายในการอ่านพระคัมภีร์ต้องตั้งเป้าหมายในการศึกษาพระคัมภีร์ เชิงลึกครับ เราต้องรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง รู้จักกระบวนการต่างๆที่พระเจ้าจะทรงโปรดให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ผิวเผินไม่ใช่แค่ผ่านๆ ไม่ใช่แบบขอไปที เป็นคริสเตียนผ่านๆเป็นคริสเตียนผิวเผินเป็นคริสเตียนแบบขอไปทีไม่ได้นะครับ พี่น้องครับเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เราตั้งคำถามว่าพระเจ้า ปรารถนาจะสอนต้องการเปลี่ยนความคิดของฉันอย่างไร ต้องการเปลี่ยนท่าทีทัศนคติในใจของฉันอย่างไร ต้องการเปลี่ยนพฤติกรรม นำไปใช้อย่างไร เราต้องแสวงหาการสอนที่มีคุณภาพ จากพี่เลี้ยงจากอาจารย์ที่เปี่ยมด้วยความรู้และมีประสบการณ์ นำพระคุณของพระเจ้าที่เกิดจากพระวจนะมาถึงพวกเราได้ ต้องคบหาปัญญาครับและเข้าใจ ประการต่อไปในการแก้การโง่เขลาเบาปัญญาก็คือต้องมีเพื่อนหรือคบหากับคนที่มีปัญญา คบปราชญ์ก็เหมือนปราชญ์นะครับคบโจรก็เหมือนโจรนะครับ คบกับคนที่มีปัญญาก็จะเป็นเหมือนคนที่มีปัญญา อันนี้สั้นๆพี่น้องก็รู้กันดี เลือกเพื่อนให้ดีครับ ไม่ใช่แค่ เข้ากับเราได้หรือถูกโฉลกกัน แต่คนคนนั้นต้องพาให้เราเข้าใกล้พระเจ้าครับ คนคนนั้นต้องมีความยำเกรงพระเจ้าอยู่ใกล้คนยำเกรงพระเจ้าเขาก็จะเป็นคนยำเกรงพระเจ้าอยู่ใกล้คนที่มีปัญญาที่ยำเกรงพระเจ้าเขาก็จะเป็นคนที่มีปัญญาที่ยำเกรงพระเจ้า กลุ่มสามัคคีธรรมนะครับ ไม่ใช่กลุ่มกินดื่ม ไม่ใช่กลุ่มที่สนุกสนาน กลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์กลุ่มอธิษฐาน ก็เป็นกลุ่มสามัคคีธรรมต้องทำพันธกิจครับ ให้เติบโตในพระเยซูเติบโตในพระคำของพระเจ้าและสร้างสาวก ประกาศนำคนเข้ามาในกลุ่มนี่แหละครับคือการที่เราจะคบหากับคนที่มีปัญญา ประการที่5ครับเราต้องสวมใจอ่อนโยนและถ่อมใจ ก่อนถึงความพินาศ ความยโสก็นำหน้าความพินาศ ให้เราถ่อมใจนะครับ พระเจ้าจะยกชูเราขึ้น เราต้องยอมรับว่าเราไม่รู้ทุกอย่างครับ แม้ว่าในสิ่งที่เราชำนาญก็ตามอาจจะมีคนที่มีชำนาญกว่าเรา คนที่เชี่ยวชาญกว่าเราคนที่รู้มากกว่าเรา ให้เราถามตัวเองอยู่เสมอครับว่าใจของฉันนั้นเปิดรับการสอนอยู่หรือเปล่า นะครับสอนให้เด็กๆรู้จักคำว่าขอโทษนะครับพอเขาโตขึ้นมาเขาจะรู้จักคำว่าขอโทษ เมื่อเราสอนเด็กให้รู้จักไหว้ผู้ใหญ่ พอโตขึ้นมาเขาจะมีความเคารพผู้ใหญ่และก็เขาจะรับประโยชน์จากผู้ใหญ่มากมายครับ ประการสุดท้ายครับ เราต้องเชื่อไว้วางใจติดตามพระเยซูครับ เพราะว่าพระเยซูนั้นเป็นพระวาทะของพระเจ้า พระเยซูถูกเรียกว่าเป็นพระปัญญาของพระเจ้าครับการรู้จักพระเยซูอย่างแท้จริงคือการพ้นจากความโง่เขลาในที่สุด เพราะอะไรครับเพราะจะส่งผลถึงชีวิตนิรันดร์ของเราการเชื่อไว้วางใจในพระเยซูว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นพระผู้ไถ่ เราไม่เพียงแต่เชื่อว่าพระองค์เป็น ผู้ที่ทำดีมากๆไม่ใช่ครับเป็นศาสดาที่ดีไม่มากไม่ใช่ครับ เป็นแค่อาจารย์รับใบรับบีไม่ใช่ครับ แต่ว่าพระเยซูทรงไถ่บาปเรานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยเราให้รอด ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอให้ข้าพงหลายที่จะหลุดออกจากความโง่เขลาเบาปัญญา ให้ข้าพงหลายจะยำเกรงพระเจ้ารักคำเตือนสอนใฝ่หาความจริงคบกับคนที่มีปัญญาและถ่อมใจยอมรับฟังคำแก้ไขคำเตือนสติและติดตามพระเยซูอย่างแท้จริงเป็นสาวกของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้6เส้นทางนี้จะทำให้ข้าพงหลายได้พ้นจากความเบาปัญญาความโง่ทั้ง3แบบ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระคุณความรักและความรอดที่มาจากพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้าจะวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบาท ถวายทุกสิ่งเพื่อนมัสการ พระเจ้าของข้า ความกังวลเรื่องราวที่มีทุกอย่าง ข้าขอวางลงมอบอยู่ในพระหัตถ์ ฝากกับพระองค์ ในเวลานี้ข้าจะหยุดและฟังโปรดทรงนำทุกอย่างคอยข้าเป็นที่พอพระทัย โปรดนำความคิด ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์โปรดทรงสัมผัส ข้ารักวันคืนที่อยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้าของข้า โปรดยกทิ้งทุกสิ่งที่บนสองบ่า ให้หัวใจข้ามีแต่เพียงพระองค์ พระองค์ผู้เดียวในเวลานี้ข้าจะหยุดและฟังโปรดทรงนำทุกอย่างขอให้ข้าเป็นที่พอพระทัย โปรดนำความคิด ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์ โปรดนำความคิด ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์
ในเวลา
ข้าจะหยุดและฟังโปรดทรงนำทุกอย่างขอให้ข้าเป็นที่พอพระทัย โปรดนำความคิด ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์ ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัย พระองค์ หัวใจข้าเป็นของพระองค์ ผู้เด ยว